สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง FC นะครับ วันนี้ก็ดุเดือดนะครับ ดุเดือดเข้มข้นนะขึ้นทุกวันนะครับ <laughs> นะครับเนาะ คนบางคนก็ออกมาดีใจ พี่อ้วนนะครับ สวัสดีครับ พี่อ้วนนะ สวัสดีครับ <laughs> พี่วราวุธนะครับ สวัสดีครับ คนบางคนก็ออกมาดีใจได้ บัดนี้ดีใจว่าชนะคดี โอ้ย บักห่ามึงนะ จักชนะบ่ชนะไม่รู้ครับนะ ขี้ฝอยขี้คุย คนอื่นเขามาขี้ฝอยขี้คุยเหมือนมึงไหมนะ มึงชนะแบบไหน ใครจะรู้กับมึงไหม ไม่รู้ครับนะ ขี้คุยนะ มาอ้างไงครับ เข้าใจไหมครับ มันอยากอ้างอีนี่ <laughs> เห็นไหมนี่ชนะ อีนี่ก็สิมาอ้างแล้ว วันนี้เห็นไหมเนี่ยนะ พี่ทนายก็สักเก่งนะ นี่ชนะอีกแล้วนะ <laughs> พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก สิว่าไปนี่ได้ นั่น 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 แล้วก็สิมาย่องพี่ทนายเพิ่นเด้บัดนี้ครับเนาะ อาหมอย อาหมอยสิมาย่องอาเฮีย <laughs> สิมาย่องกันนะครับบัดนี้ นั่นนะ เห็นไหมคะ เขาชนะคดีแล้วค่ะนะ เห็นไหม เขาก็เสริมบารมีเขานะคะ <laughs> นะ พวกมึงนะ มึงอย่าเอาพวกมึงมาเทียบกับพี่ทนายกูนะ เขามันระดับไหนแล้ว <laughs> นะ มึงแค่เศษเล็บเขา โอ้ย ตายแล้ว พี่น้อง FC นะ อวยกันคัก อวยกันแน่แล้วบัดนี้ครับนะ มันคนละชั้นกับพวกมึงนะ <laughs> มันคนละชั้นอีกบัดนี้ โบ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> คนอย่างกูนี่กูจะบอกให้นะ คนอย่างมันน่ะกูไม่ให้ค่ามันหรอกนะ นะ หมากหัวลูกนิมิตนี่นะ <coughs> นะ เสริมบักมี่ บ่เสริมบักกอกกูนี่ว่า <laughs> นะ จะรอดูฝีมือบ่ นะ มันยังไงก็ไม่รอดนะครับ เชื่อข้อยนี่นะ นะ คนอย่างมันเนี่ย กูไม่ให้เกียรติมันเลยนะ ไม่ให้เกียรติมันเลยนะ เห็นไหมครับ พูดอะไรครับ ไม่ผิด ไม่ผิด ผมพูดตอนไหนว่ามันไม่ผิด สงสัยหมา กูยังว่าหมาพูดนะ หมาพูด <coughs> ไม่ออกมาพูดแล้วครับตอนนี้ <coughs> อะไรนี่ ยังมีตอนที่สองไหมช่างตั้ม จะได้ยินข่าวมา ฮะ ตอนที่สองบ่ ตอนหยังครับ หนังเรื่องหยังครับ มีแล้วเนาะ คนละชั้นสิ มันอยู่ห้องเช่า <laughs> กูไม่ให้ค่าเลยคนอย่างมึงน่ะนะ กูไม่ให้ค่าและกูก็ไม่ให้เกียรติด้วยนะ กูเปรียบมึงเหมือนมึงน่ะเหมือนหมา เข้าใจไหม กูไม่ให้เกียรติมึงเลยนะครับ การประพฤติตัว การปฏิบัติตัวของมึงนะ ไม่มีใครอยากให้เกียรติมึงหรอกนะ <laughs> กูพูดเลยนะ มันไผจะไปให้เกียรติมึง <coughs> การกระทำของมึงน่ะนะ มีแต่เขาสมน้ำหน้ามึงด้วยซ้ำนะครับ มีแต่พวกมึงแหละอวยกันนะ อีห่านี่ก็ยังไม่รู้นะว่า สิ่งที่มันทำคดีให้กับฝ่ายนี้มันทำยังไงบ้างนะ มันเป็นอย่างที่มันขี้คุยไว้ไหมครับ เวลาออกมาไลฟ์สดน่ะนะ ขี้โม้ขี้คุยนะครับ โอ้ย นะครับเนาะ พูดเหลือหีหมูหีหมานะครับนะ มันเกินไปนะครับเนาะ <coughs> คนอื่นล่ะครับ เขาออกมาพูดไหมครับ ใช่ไหม คนอื่นเขาออกมาพูดเหมือนมึงไหม ไม่ ใช่ไหม ไปเอากับเขาเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่น้อยนะ 350,000 นั่นน่ะ นิทาน นิทาน <coughs> 350,000 นั่นน่ะ มันชนะจักอันไหมครับ ได้เรื่องสักอันไหมครับ เห็นผลสักอันไหม ไม่ได้เห็นอะไรเลย แต่อีนี่ยังโง่อีกทีนี้ ใครว่าผมเรียกค่าทนายเป็นแสนๆ หมา <coughs> มึงกล้ามาพูดไหมล่ะ มึงกล้ามาพูดไหม มึงกล้าสาบานไหมล่ะ นะ ทำไมนะครับ ถึงชอบดึงลูกความตัวเองขึ้นไปสู่ศาล ทำไมไม่ยอมไกล่เกลี่ยนะ มันสื่อถึงอะไร อยากได้ค่าวิชาชีพหรือเปล่า เรื่องคดีอะไรครับ หมิ่นซึ่งหน้า ผอ. ท่านก็รู้แล้วนะ สู้ยังไงก็ผิด ผมไม่รู้เรื่องครับ มันไม่บอกผมครับ มึงพูดแบบนี้ใช่ไหม <coughs> มึงพูดแบบนี้ใช่ไหม มึงบอกว่ามึงไม่รู้ว่ามันทำพฤติกรรมแบบนี้ และมึงก็ยังดึงขึ้นไปอีกทีนี้ ได้ยินว่าอะไรครับ มีการเปิดรับบริจาคนะ ค่าวิชาชีพ ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับ กินเล็กกินน้อยก็เอา แบบนี้ก็เอาครับ ถ้าคนมีจรรยาบรรณ อย่าไปสู้เลย สู้ไปมันก็ผิด อย่าเลย อย่าเลย เชื่อพี่ เชื่อพี่ ทำไมมึงไม่พูดแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ คือมึงคือบ่เว้าแบบนี้ เอา ทำไมถึงดึงขึ้นไป โยงขึ้นไป ขึ้นไปแล้วเป็นยังไงครับ บอกว่าตัวเองไม่รู้ได้ครับทีนี้ ผมไม่ได้รู้เรื่องตั้งแต่แรกครับ เอ้า มึงไม่รู้ ทำไมมึงไม่ถามลูกความมึง มึงก็ต้องถามเขาก่อนที่ สืบเขาก่อนที่มันเป็นยังไง เรื่องราวมันเป็นยังไง ขนาด ผอ. นะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ผอ. ศาลไคฟงนี่ <coughs> ผมรู้หมดแหละทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะ ผมรู้หมดแหละทุกสิ่งทุกอย่างน่ะนะ เรื่องมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นน่ะนะ ผมไม่อยากเล่นเรื่องละเมิดอำนาจศาลนะ ผมไม่รู้กับมันครับนะ ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จริงๆ ครับ เอ้า เขาพูดขนาดนั้นแล้วมึงจะไปดันทุรังทำไม จะไปดันทุรังทำไม ทำไมถึงดึงขึ้นไปครับ ดึงขึ้นไปก็เรียบร้อยสิครับ นะ มีการเปิดรับบริจงบริจาคกันแล้วไงครับ เรื่องนี้นะ หุ้นกับอีหน้ากากด้วยครับทีนี้นะ <coughs> ไม่รู้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> คนที่เป็นเรื่องเป็นความไม่รู้เลยว่าได้สักบาท โอ้ย บักโง่นะ ไม่รู้ว่าได้สักบาท โอ้ย ครับ บัดนี้ ใช่ไหมล่ะ ใช่นะ เปิดรับบริจาคเรียกจากลูกความไง ได้สองเด้ง <coughs> แปดเด้งพุ้นละครับ เอากับผู้นั่นผู้นี่แน่บัดนี้นะ เป็นยังไงครับ บอกมาขี้คุยว่าจะฟ้องกงฟ้องกลับนะ ใช่ไหมล่ะ ว่าจะฟ้องกงฟ้องกลับ ฮะ ช่วงนี้ด่างเงียบไปนะ <laughs> เงียบไปซะอีกบัดนี้ สิบ่เงียบจังไดครับ <laughs> จะไม่เงียบได้ยังไงครับนะ จะมาฟ้องกงฟ้องกลับอีก โอ้ ขี้คุยนะ เรื่องทุกเรื่องนะครับ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะ <coughs> นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคนมีจรรยาบรรณนะครับเนาะ มีวิชาชีพทางด้านนี้เนาะ อย่าไปสู้กับเขาเลย อย่างนั้นอย่างนี้นะ ทำไมไม่พูดล่ะ นะ เอาเลย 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 ใจอยากได้ถึงแปดศาลบุเลยครับนะ จะได้เงินหลายครับผมนะ คนดีก็มีครับ คนชั่วก็มีครับผมนะ มันมีหลายทุกแบบนะครับ มีทุกแบบนะ ไม่ว่าจะ <coughs> หน่วยไหนก็แล้วแต่นะ หน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง FC คนดีก็มี คนเหี้ยก็มีนะครับนะ <coughs> คุณรุ่งอรุณนะครับ พี่เนเน่นะครับ น้องคุณบุญนองนะครับ สวัสดีครับนะ ยังไงมึงก็ไม่รอดหรอก กูบอกไว้เลย <laughs> นะ